สวัสดีนะครับ คลิปนี้เราก็อยู่ที่ VinDax นะฮะ เราจะซื้อ เหรียญ Smart Chain นะครับ ให้เราอยู่ไปที่คำว่า Market นะครับ เราจะซื้อเหรียญ Smart Chain แล้วก็ถอนออกนะฮะค่าธรรมเนียมจะถูก ไปที่ตรงแว่นขยายค้นหาเหรียญนะครับ พิมพ์ชื่อ BNB นะครับ เวลาเราถอนเราสมมติว่าเราขายเหรียญ MMSC หรือ MCoin MCASH ได้นะครับ ถ้าเราจะถอนเป็นUSDT เราจะเสียค่าธรรมเนียมแพงมากๆนะครับ ก็ น่าจะเป็นหลักพันเลยมั้ง 45 ดอลลาร์นะครับ คือมันเสียค่าธรรมเนียมแพงนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเรามี USDT ให้เรามาซื้อ Smart Chain นะครับ จะหลังจากนั้นเราจะถอนไปที่ Trust Wallet ก็ได้ หรือจะถอนไปที่ Satang Pro Bitkub พวกนี้ก็ได้นะ เพื่อที่จะเอาเหรียญ Smart Chain ไปขายนะครับ <coughs> ตอนนี้เรามาผมมีนิดหน่อยนะประมาณ มีอยู่ 28 ดอลลาร์นะครับ ผมก็จะซื้อ Smart Chain นะครับ ราคาที่มีการซื้อขายล่าสุดนะฮะคือ 395 นะครับ 395 อันนี้มีคนตั้งซื้ออยู่ 395.1 นะ ส่วนคนตั้งขายเนี่ย 401 ก็ถือว่าแพงนะ มี 396 นะฮะ เดี๋ยวผมลองเอาราคา 396ถ้วนแล้วกันนะ อาจจะซื้อแพงกว่าบางกระดานนะครับ ผมก็ใส่ไป100%นะ จะได้ 0.073 นะครับ ก็แล้วก็ กดซื้อเลยนะครับ แล้วก็รอนะออเดอร์เราก็จะมาอยู่ที่นี่นะ ตัวนี้คือประวัตินะฮะประวัติที่เราทำการซื้อขายนะครับ จิ้มเข้าไปดูนี่นะครับ ถ้าประวัติตรงนี้หายไปนะครับ แสดงว่าเราได้เหรียญแล้ว เราก็ค่อยไปกดถอนนะ เวลาเราไปกดถอนแล้วก็มาตรงนี้นะครับ withdraw นะฮะ แล้วก็พิมพ์ค้นหา เหรียญนะครับ เลื่อนหาก็ได้นะฮะ อยู่ไม่ลึกนะ นี่นะครับ ค่าธรรมเนียม 0.005 ประมาณ 6-70 บาทแหละ ก็ พอๆกับเราถอน เหรียญM Coin เนาะ ถ้าเราถอนออกจากกระดานนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ค่าธรรมเนียมนะ ถ้าเราไปถอน USDT ก็ถือว่าแพงมากนะช่องนี้ไม่กรอกเลขที่อยู่จากTrust Wallet ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น Satang Pro Bitkub ได้นะฮะแล้วก็เอามากรอกตรงนี้นะฮะ ครับก็ใส่ได้แค่ 0.71 นะฮะเศษเศษ เมื่อกี้ใส่แล้วมันไม่อนุญาตนะ เช็คความถูกต้องนะ Smart Chain นะครับ Smart Chain ตัวนี้นะ ตัวนี้ไม่ใช่นะฮะโอเคนะฮะแล้วเรากด submit นะครับ แล้วก็เอา 2FA มากรอกตรงนี้นะครับ 2FA ก็คือตัวนี้นะ บัญชีผมมีเยอะนะ ตัวนี้นะ รอให้เวลามันหมุนนะ ให้มันเต็มขีดสีฟ้าๆจากนั้นก็เอามาวางนะครับ Submit นะครับ อันนี้ก็เขาก็จะแจ้งให้เรา ไปยืนยันอีเมลนะครับ ไปยืนยันอีเมล หลายคนก็อาจลืมนะครับ ไม่ได้ยืนยันนะ หลังจากที่เรายืนยันอีเมลเสร็จแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะ เราก็รอเหรียญเข้าอย่างเดียวนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะบางคนอาจจะรอ บางคนก็ช้า บางคนก็เร็วอะไรพวกนี้นะ อีเมลมันก็จะมาตรงนี้หน้าตาแบบนี้นะฮะ ให้เรากด confirm นะครับ กดตัวนี้นะครับ เขาก็จะบอกรายละเอียดว่าเราถอนไปที่กระเป๋าไหนนะครับ ถ้าเราจะถอนไปขายที่สตางค์โปรก็ได้นะฮะ จะถอนเข้ากระเป๋า Trust Wallet ก็ได้นะครับ หรือ Bitkub ก็ได้นะ เราก็กดเข้าไปดูประวัติการถอนของเราตรงนี้นะครับ นี่นะก็จะบอกประวัติการถอนนะครับ เราเคยถอนอะไรไปบ้างแล้วเนี่ย TRX 800 กว่าเนี่ย MCASH 17 MSC 200 กว่าเนี่ยเข้าไปซื้อถูกๆนะฮะ ซื้อถูกๆมาเก็บไว้นะฮะ โอเคนะครับ ก็ออกจากระบบทุกครั้งนะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะฮะเรื่องการซื้อเหรียญ Smart Chain ใน VinDax แล้วก็ถอนไปกระเป๋า Trust Wallet นะครับ จะถอนไปสตางค์ Bitkub ก็ทำเหมือนกันนะฮะ ก็เอาคัดลอกที่อยู่มาวางนั่นเองนะครับ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ